สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Parichamon Kalawong วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแอป Shopee ค่ะ แอป Shopee เป็นตลาดออนไลน์ที่ใครๆก็รู้จักค่ะ พอเข้ามาหน้าแอปนะคะ ก็จะเข้ามาเจอไลฟ์สดของแม่ค้าทุกคนที่กำลังไลฟ์สดรีวิวสินค้าค่ะสินค้าค่ะ และอีกทั้งยังมีโค้ดให้เราเก็บส่งฟรีโค้ดลดราคานะคะ แล้วก็เราเราสามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะว่าเราสนใจอะไรมันก็จะขึ้นมาหน้าจอของเราเลยนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอที่เราสนใจค่ะ เขาก็จะขึ้นมาโชว์นะคะ และต่อไปค่ะ เราก็ออกไปหน้านี้นะคะ เราก็สามารถค้นหาสิ่งของที่เราต้องการหรืออยากได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนดูได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะค้นหาสมมุติอันนี้คือเราอยากได้ที่ม้วนผมนะคะ เรา search ไปก็จะขึ้นมาครบทุกอย่างที่เราต้องการแล้วก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเก็บโค้ดส่วนลดส่งฟรีนะคะ โค้ดจะมีเยอะมากเลยค่ะ หรือเป็นโค้ดลดอาหารหรือว่าโค้ดเครื่องบินโค้ดอะไรหลายๆอย่างเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ยังจะมีสั่งอาหารใน Shopee ได้อีกนะคะ เหมือนแอป Grab เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะมี flash sale นะคะ สินค้าแต่ละรายการลดเยอะมากเลยค่ะ Shopee สะดวกสบายมากเลยค่ะ แค่กดสั่งผ่านมือถือ ก็มาส่งถึงหน้าบ้านเราเลยค่ะ อันนี้เราจะกดใส่ตะกร้านะคะ เราสนใจที่ไหนเราก็กดเพิ่มใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ ก็จะมาอยู่ในตะกร้าของเรา เราค่อยซื้อตอนไหนก็ได้ค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เราสั่งซื้อแล้วก็จะมีในหน้านี้ หรือว่าจัดส่งหรือว่าที่เราได้รับแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นการขอคืนเงินหรือว่ายกเลิกค่ะ ของที่เรายกเลิกก็จะมีอยู่ในหน้านี้นะคะ คือสินค้าที่เราไม่ต้องการค่ะ เรายังสามารถคุยแชทกับร้านค้าได้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ